จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุขุสุขคนนอกจากเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะเป็นยังไงนอกจากสำบายดีทุกผู้สุขคนบอ มื้อนี้สาวเมืองศรี มีเมนูเปรี้ยวๆสำหรับผู้หญิงเด้อจ้าเด้อ อันนี้เป็น กระท้อนเนาะจ้ะเนาะ หรือว่ามะตองนะคะ <laughs> ขำๆเด้อจ้าเพื่อนๆน้ำสิตำนะคะเพื่อนๆ จะตำใส่กระส่ายนะคะ อันนี้กระชายนะคะ แล้วก็ใส่กะปิ ตำใส่ใส่วะติน้ำตำใส่โคกด้วยจ้ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะตำแล้วเดี๋ยวจะเทมาให้เบิ่งแล้วก็น้ำที่ใส่ปู เดี๋ยวด้วยจ้ะลืมนะคะ ปูน้ำปู เท่าละลงหนาลงหลังนะคะกราบขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ลืมไปจ้ะ น้ำปูเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ตำกระท้อนใส่น้ำปูใส่กะปิใส่น้ำปลาร้านะคะ สามเกลือนะคะแต่ปลาร้าไม่ได้ยกไหมาให้ดูเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวน้ำตำแหนวจ้างมาเบิ่งน้ำกันจ้ะเพื่อนๆโขกพริกโขกกระส่ายลงไปนะคะเพื่อนๆ โขกใส่ในโคกเนาะจ้ะเนาะตำใส่โคกนะคะ <laughs> โขกทุกอย่างรวมกันแล้วนะคะ อันนี้น้ำปลาร้า น้ำปลาร้ามื้อนี้น้ำใส่แบบต้มเลยจ้ะ ตำของอ่าคือกันกับห้าตำอัน ภาษาบ้านเฮา ภาษาบ้านเฮาอันบักข้อแม่จ้ะเพื่อนๆตำคล้ายๆกันจ้ะ แต่ว่าน้ำใส่น้ำปูเนาะจ้ะเนาะ แป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวน้ำมัน บ่ได้มีแนวตั้งกล้องจ้ะบ่ได้ถือมานำนะคะแป๊บนึงจ้ะ จ้ะเพื่อนๆน้ำเอากระท้อนลงไปแล้วนะคะ สับเล็กๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เม็ดเพิ่นนะคะยังบ่ทันได้เอาใส่โคกนะคะ ตำแล้วก็ซีมเบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ ตำใส่กระชายนะคะน้ำปูด้วย เม็ดกระท้อนเอาลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วน้ำจะ เทใส่จานเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ น้ำปูกะปินะคะสามอย่างร่วมกันใส่กระชายเนาะจ้ะเนาะตำคล้ายๆก็ตำบักขอนะคะหวายแสบจ้ะซี่เมืองแล้ว เดี๋ยวน้ำเทใส่จานแป๊บนึงเลยจ้ะดีอีกรอบนะคะเพื่อนๆ
จ้าสวัสดี
เสร็จแล้วค่ะ เทใส่ถ้วยใส่จานแล้วนะคะตอนโคโลเคเลจ้ะเพราะว่า น้ำเป็นคนมากินแนวนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวได้จ้ะเด้อแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวน้ำบ่ได้ถือแนวตั้งกล่องมานะคะเพื่อนๆว่าจะชิมให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ เดี๋ยวเอากล่องหนา เปลี่ยนหนากล่องแป๊บนึงด้วยจ้ะเพื่อนๆ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุคนเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะ ตำบักต่องนะคะ นำมาได้อันขาตั้งกล่องมากเนาะจ้ะในอยู่ในครัวกำลังเฮ็ดกับข้าวพอดีนะคะ พอดีอยากกินสมๆเปรี้ยวๆจ้ะ ฝนตกแล้วคือสิไข่สิหนาวนะจ้ะเพื่อนๆก็เลยอยากกินอ่าตำบักต่องจ้ะนี่จ้ะ ใส่กระส่ายนะคะเพื่อนๆมาจ้ะ อือหือ แซ่บจ้ะเพื่อนๆ หนึ่งข้าวเหนียวไว้จ้ะ หนึ่งข้าวเหนียวว่าสิตำบักหุ่งแล้วก็ อบหมูนะคะมื้อนี้ แซ่บจ้ะ แซ่บมากเพื่อนๆหอมกระส่าย ใส่บักพริกสามหน่วยนะคะ เผ็ด ตำบักตองเผ็ดๆเดี๋ยวน้ำจะ กินอันทุเรียนนะคะเป็นของหวาน เพื่อนๆทุเรียนภูเขาไฟจ้ะ แซ่บมากเพื่อนๆ คือเห็นตอนไปหน้าที่จะอันตำบักขอไหมจ้ะ ตำบักขอใส่กระส่ายนะจ้ะเพื่อนๆคือกันเลยจ้ะ สมัยตะกี้อันอยู่ทงในทงนาบ่ได้มีบักตองแบบนี้เนาะจ้ะ เก็บอันบักขอแล้วก็มาตำใส่กระส่ายไหมจ้ะ โอ้ยเผ็ดเพื่อนๆ เผ็ดมากเลยจ้ะไปจ้ะต่ออัน กินทุเรียนนะจ้ะเด้อเป็นของหวานต่อนะคะ